อยากเก็บเธอไว้ ทั้งสองคน ตอนที่1เพื่อนรักหรือมากกว่านั้น แพท แกจะสั่งอะไรอีกไหม เอาเค้กช็อกหน้านิ่มอีกชิ้นละกัน เสียงพูดคุยของแพทดังขึ้นขณะนั่งอยู่ในคาเฟ่บรรยากาศอบอุ่นกับเพื่อนรักสองคน คือนิษฐาและลดา ทั้งสามเป็นเพื่อนซีที่สนิทกันมากจนแทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตกันและกันไปแล้ว นิษฐามองแพทพลางหัวเราะเบาๆ วันนี้แกกินไปกี่ชิ้นแล้วนะ ชิ้นที่สี่แต่ไม่ต้องห่วงฉันจะวิ่ง burn ออกเอง แพทยักคิ้วใส่พร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ ลดาส่ายหน้าเบาๆ ถ้าแก burn ออกหมดทุกครั้งจริง ป่านนี้หุ่นแกน่าจะ lean เหมือนนางแบบวิกตอเรียซีเคร็ตแล้ว บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ความอบอุ่นของมิตรภาพแนบแน่นจนใครๆที่มองจากข้างนอกต่างก็อิจฉาความสัมพันธ์ของพวกเธอ แต่ในใจของแพทและลดากลับมีความลับบางอย่างที่ไม่เคยบอกใคร พวกเธอต่างตกหลุมรักนิษฐาเพื่อนสาวเรียบร้อยคนเดียวกันโดยไม่รู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ ความสัมพันธ์ของทั้งสามเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัย นิษฐาในตอนนั้นเป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารัก เรียบร้อย และดูอบอุ่นในแบบที่ใครๆก็อยากเข้าไปใกล้ ส่วนแพทนั้นเปรี้ยวปร้างเป็นดาวกิจกรรมสวยเฉียว มั่นใจเดินไปไหนคนก็เหลียวมอง ส่วนลดาเป็นสายฮาอารมณ์ดี สร้างเสียงหัวเราะให้เพื่อนๆเสมอ พวกเธอเข้ามาเป็นเพื่อนกันด้วยความบังเอิญในคณะมนุษยศาสตร์ เริ่มจากนั่งข้างกันในคลาสแรก ก่อนจะสนิทกันเรื่อยๆจนกลายมาเป็นแก๊งสามสาวที่แน่นแฟ้นในวันนี้ นิษฐาก้มหน้ามองมือถือในมือตัวเอง สายตาเต็มไปด้วยความลังเลก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆ แพทกับลดาเงยหน้าขึ้นมองทันทีนิษฐา แกเป็นอะไรหรือเปล่า แพทเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงห่วงใยปนซุกซนตามสไตล์ มีอะไรให้บ่นก็ระบายออกมาเลยเดี๋ยวนี้ ลดาสมทบ นิษฐายิ้มจางๆ ก็พี่ภูเขาทักมาชวนไปดูหนังอีกแล้ว ทันทีที่ได้ยินชื่อนี้ ทั้งแพทและลดาต่างก็สะอึกในใจทันที พี่ภู หนุ่มรุ่นพี่ในออฟฟิศของนิษฐาที่จีบนิษฐามาสักพักแล้ว แพทฝืนยิ้มพี่ภูเหรอ แกจะไปไหมล่ะ นิษฐานิ่งไปเล็กน้อย ฉันยังไม่รู้เลย ก็ไม่ได้อยากไปเท่าไหร่ลดารีบพูดขึ้นบ้าง ไม่ต้องฝืนใจตัวเองนะ นิษฐา ถ้าไม่อยากไปก็บอกพี่เขาตรงๆ นิษฐาพยักหน้าเบาๆ แล้วพูดเสียงแผ่ว ฉันยังไม่กล้าคิดเรื่องความรักตอนนี้แพทเม้มปากแน่น ประโยคนี้มันสะกิดใจเธอทุกครั้งที่ได้ยิน เพราะนิษฐาเคยเจ็บช้ำจากความรักครั้งเก่ามาก่อนกับคนรักเก่าที่นอกใจ ทิ้งรอยแผลไว้ในหัวใจของเธอ แพทยังจำได้ดีในวันที่นิษฐาร้องไห้โฮจนตาบวม เธอกับลดาผลัดกันปลอบและอยู่เคียงข้างนิษฐาตลอดเวลา แพทเอื้อมมือไปแตะมือเพื่อนเบาๆ ไม่ต้องรีบร้อนหรอกนิษฐาเอาเวลาเยียวยาหัวใจให้เต็มที่ก่อน ลดาพยักหน้าเห็นด้วย ใช่ มิตรภาพเรายังอยู่ตรงนี้เสมอไม่ต้องกลัวอะไรเลย นิษฐายิ้มบางๆดวงตาเปล่งประกายอบอุ่น ขอบคุณนะที่มีพวกแกอยู่ตรงนี้ หัวใจของแพทกับลดาเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย แต่ทั้งสองก็ยังคงปกปิดความรู้สึกเหล่านั้นไว้ภายใต้ฉากหน้าของความเป็นเพื่อนสนิท หลายวันต่อมาในวันเสาร์แดดสดใสทั้งสามคนออกไปเดินเล่นห้างด้วยกันตามกิจกรรมประจำสัปดาห์ แพทที่แต่งตัวจัดเต็มเช่นเคยในเสื้อเชิ้ตโอเวอร์ไซส์สีขาว กับกางเกงยีนเข้ารูปก้าวเดินข้างนิษฐาอย่างมั่นใจ ส่วนลดาก็อยู่ข้างอีกฝั่งหน้าตาเปื้อนยิ้มแซวเพื่อนทั้งสอง เฮ้ย ดูคู่นี้เดินข้างกันเหมือนถ่ายแมกกาซีนแฟชั่นเลยลดาหัวเราะคิกคักแพทปรายตามองค์ลดาด้วยสายตาขี้เล่น ก็แน่อยู่แล้วฉันกับนิษฐาเข้ากันดีจะตายไป นิษฐาหัวเราะขำแต่ใบหน้าก็ขึ้นสีระเรื่ออย่างไม่รู้ตัวลดารีบกระแสเข้ามาใกล้ฝั่งนิษฐาด้วยความขี้เล่น ไม่เอาน่าฉันก็เข้ากับนิษฐาดีนะวันนี้ฉันยังช่วยเธอเลือกเสื้อผ้าสวยๆตั้งหลายชุดเลย ก็จริงนะ นิษฐายักหน้าแล้วหันไปยิ้มหวานให้ลดาทำเอาแพทถึงกับชะงักเล็กๆ หัวใจแพทแอบสะกิดอย่างหึงเบาๆแต่ก็ยังรักษามาดไว้เช่นเดิม แต่สุดท้ายเธอก็เลือกใส่เสื้อสีขาวที่ฉันเลือกให้นะ นิษฐาหัวเราะ เพราะมันสวยดีไง แพทยิ้มกว้างพลางคิดในใจ อย่างน้อยก็ชนะหนึ่งแต้ม หลังจากเดินเล่นมาทั้งวัน พวกเธอก็มานั่งพักกันในร้านชานมไข่มุกเจ้าดัง ลดานั่งดูมือถือก่อนจะพูดขึ้นมาอย่างอารมณ์ดี นี่มีคอนเสิร์ตอินดี้เปิดใหม่อีก2 อาทิตย์ ไปกันไหม แพทพายักหน้าทันที ไปสิ เพลงดีๆ บรรยากาศโรแมนติกแบบนั้นใครจะพลาด นิษฐาชั่งใจเล็กน้อย แต่ถ้าเพลงดังมากฉันอาจจะเวียนหัวนะ ลดารีบพูดเสริมทันที ไม่เป็นไรฉันจะพกยาดมกับพัดลมมือถือไปให้เลย แพทรีบแทรกขึ้นมา แล้วฉันจะเป็นคนคอยจับมือนิษฐาไว้เอง เผื่อเธอจะเวียนหัวเดี๋ยวพยุงให้ ทั้งลดาและแพทต่างก็แข่งกันทำคะแนนอย่างออกหน้าออกตา ส่วนนิษฐาก็ได้แต่นั่งหน้าแดงมองเพื่อนทั้งสองสลับไปมา ในใจเธอก็อดคิดไม่ได้ว่าทำไมทั้งแพทและลดาถึงดูเอาใจเธอเป็นพิเศษนักในช่วงหลังๆนี้ หรือว่าพวกเขาสองคนจะรู้สึกกับเธอมากกว่าเพื่อนจริงๆ แต่เพราะนิษฐายังไม่มั่นใจในตัวเอง และกลัวจะทำลายมิตรภาพที่มีเธอจึงเลือกที่จะยังคงนิ่งเงียบต่อไป ตกเย็นหลังแยกย้ายกันกลับบ้าน นิษฐากลับมานั่งคิดวนไปมาอยู่ในห้องตัวเอง ในหัวเต็มไปด้วยภาพรอยยิ้มของแพทในวันที่มองเธออย่างอ่อนโยน กับเสียงหัวเราะของลดาที่คอยสร้างรอยยิ้มให้ทุกครั้ง หัวใจเธอเริ่มสั่นไหว แต่ยังไม่กล้าแน่ใจว่าความรู้สึกแบบนี้คืออะไร ฉันกำลังชอบใครสักคนจริงๆเหรอ เธอพึมพำกับตัวเองเบาๆ ก่อนจะซุกตัวลงบนเตียงพลางกอดตุ๊กตาหมีที่แพทซื้อให้เมื่อนานมาแล้วไว้แน่น ตอนที่2 เกมทำคะแนน พร้อมหรือยังจ้าสาวๆ ค่ำคืนนี้เราจะไปคอนเสิร์ตอินดี้กันแล้ว เสียงลดาดังขึ้นอย่างตื่นเต้นขณะที่ทั้งสามคนรวมตัวกันอยู่หน้าคอนโดของนิษฐา แพทยืนพิงรถด้วยท่าทีมั่นใจเช่นเคย ส่วนลดาถือกล้องโพลารอยด์ประจำตัวมา พร้อมกับพัดลมมือถือและยาดมเต็มกระเป๋า นิษฐายิ้มบางๆด้วยความตื่นเต้นปนประหม่าพร้อมแล้วล่ะ แต่ฉันขอเตือนก่อนนะ ถ้าเสียงดังมากฉันจะขอกลับก่อนนะ แพทรีบเดินเข้าไปจับมือของนิษฐาอย่างแนบเนียน ถ้าเธอเวียนหัว บอกฉันเลยนะ ฉันจะดูแลเธอเอง นิษฐาสะดุ้งเล็กน้อยกับสัมผัสอุ่นๆที่มือ ใบหน้าสวยเริ่มระเรื่อขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ ขณะเดียวกันลดาก็รีบแทรกเข้ามาจับไหล่เพื่อนสาวอีกข้างด้วยรอยยิ้มสดใส เธอมีบอดี้การ์ดถึง2 คนเลยนะ นิษฐา คืนนี้ปลอดภัยแน่นอน บรรยากาศในคอนเสิร์ตเต็มไปด้วยแสงไฟหลากสีและเสียงดนตรีอินดี้เพราะๆที่กำลังเล่นคลอไปกับเสียงร้องนุ่มลึกของนักร้องนำวงผู้ชายหน้าตาดีที่สาวๆรอบข้างต่างกรี๊ดกราดกันอย่างสนุกสนาน นิษฐามองบรรยากาศไปรอบๆด้วยรอยยิ้ม เธอรู้สึกผ่อนคลายกว่าที่คิดไว้มาก ส่วนหนึ่งเพราะมีแพทกับลดาอยู่ข้างๆตลอดช่วงที่วงเล่นเพลงช้าๆโรแมนติกเสียงกีตาร์โปร่งบรรเลงอย่างนุ่มนวล นักร้องนำพูดกับคนดู เพลงนี้สำหรับคนที่กำลังแอบรักเพื่อนสนิทขอให้กล้าเปิดใจสักครั้งนะครับ จังหวะนั้นทั้งแพทและลดาต่างนิ่งไปเล็กน้อย ก่อนจะเหลือบมองนิษฐาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย นิษฐารับรู้สายตาทั้งสองคู่นั้นได้ดี หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ แพทกระซิบเบาๆข้างหูนิษฐาด้วยน้ำเสียงนุ่ม เพลงนี้เหมือนแต่งมาให้เราสามคนเลยเนอะนิษฐาสะดุ้งกับเสียงกระซิบที่ข้างใบหู ความร้อนพลันพุ่งขึ้นหน้าลดาที่เห็นจังหวะนี้ก็อดแกล้งไม่ได้ รีบส่งพัดลมมือถือมาจ่อให้ทันที หน้าแดงแล้วนิษฐาระวังจะเป็นลมนะ ทั้งสามคนหัวเราะกลบเกลื่อนความเขินอายในอารมณ์คอนเสิร์ตที่อบอวลไปด้วยความโรแมนติก หลังจบคอนเสิร์ต ทั้งสามคนพากันเดินเล่นยามค่ำคืนที่สวนสาธารณะริมแม่น้ำ บรรยากาศเย็นสบายมีลมพัดโชยมาเป็นระยะ นิษฐาก้มหน้ามองพื้นเดินเงียบๆในขณะที่แพทกับลดาเดินขนาบข้าง ด้านในใจของแต่ละคนเต็มไปด้วยความรู้สึกปั่นป่วนที่ซ่อนอยู่ คืนนี้สนุกไหมนิษฐา แพทถามขึ้นเบาๆ สนุกดีนะ ขอบคุณนะที่พามา ลดาหันมายิ้มให้ ดีใจที่เธอชอบนะ ฉันกับแพทวางแผนกันตั้งหลายวันเลยนะกว่าจะได้บัตรคอนเสิร์ตมา ใช่ถึงขั้นต้องเล่นเกมชิงบัตรออนไลน์เลยนะ ฉันแทบเอามือไปแช่น้ำแข็งหลังจบ แพทแกล้งบ่นติดตลก นิษฐาหยุดเดินแล้วหันมายิ้มให้เพื่อนทั้งสองอย่างซึ้งใจ ขอบคุณมากนะทั้งคู่เลย พวกแกนะทำให้ฉันรู้สึกโชคดีทุกครั้งที่มีพวกแกอยู่ แล้วเธอก็ยื่นมือออกมาจับมือของทั้งแพทและลดาไว้แน่นในเวลาเดียวกัน หัวใจของแพทกับลดาสั่นสะเทือนในจังหวะเดียวกัน มือของทั้งสองคนต่างอบอุ่น และแนบแน่นไปกับมือนิ่มๆของนิษฐา ชั่วขณะนั้นเวลาราวกับหยุดหมุน นิษฐาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆถึงอยากจับมือพวกเขาแบบนี้ แต่เพียงแค่ได้สัมผัส ได้อยู่ใกล้ๆแบบนี้ เธอก็รู้สึกอบอุ่นใจอย่างประหลาด หลายวันผ่านไป หลังจากคืนนั้นบรรยากาศระหว่างทั้งสามก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ แพทเริ่มส่งข้อความมาหานิษฐาทุกเช้า พร้อมแนบรูปขนมที่อยากชวนไปกินด้วยกัน วันนี้ไปลองคาเฟ่ใหม่กันไหม ได้ข่าวว่ามีเค้กชาเขียวอร่อยมาก ในขณะเดียวกันลดาก็เริ่มส่งมีมตลกๆพร้อมแคปชั่นฮาฮามาหานิษฐาทุกคืน เผื่อเธอยิ้มก่อนนอนจะได้นอนหลับฝันดีนะ นิษฐาอ่านแต่ละข้อความก็ผลอยยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัวทุกครั้ง หัวใจเธอเริ่มลังเลอย่างจริงจัง ทั้งสองคนต่างก็น่ารักในแบบของตัวเอง และต่างก็ทำให้เธอรู้สึกพิเศษ แต่เธอก็ยังคงกังวลในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเผชิญ ถ้าหากเลือกผิดไป มิตรภาพที่สวยงามนี้จะต้องพังทลายหรือไม่ จนมาถึงวันเสาร์ วันที่แพทวางแผนเซอร์ไพรส์อีกครั้ง นิษฐา ลงมาข้างล่างหน่อย ฉันมีอะไรจะให้ นิษฐารีบลงมาที่ล็อบบี้คอนโดก่อนจะเห็นแพทยืนถือช่อดอกทิวลิปสีขาวอย่างสวยงาม นิษฐาตกใจจนพูดไม่ออก แพท นี่มัน แพทยิ้มหวานพร้อมยื่นดอกไม้ให้ ฉันแค่เห็นว่าดอกนี้เหมาะกับเธอ มันสะอาด สวย และอ่อนโยน เหมือนเธอ หัวใจนิษฐาเต้นแรงขึ้นอย่างห้ามไม่อยู่ เธอค่อยๆรับดอกไม้มาไว้ในมือด้วยใบหน้าแดงเรื่อ มันเป็นการมอบดอกไม้ที่แฝงความรู้สึกมากกว่าเพื่อนอย่างชัดเจน ในขณะที่แพทเดินยิ้มจากไป ลดากลับเดินเข้ามาหานิษฐาในเย็นวันเดียวกันพร้อมไอศกรีมที่เธอชอบ ไอศกรีมมะม่วงของโปรดเธอ นิษฐาหัวเราะเบาๆ รู้ใจจริงๆเลยนะ ลดาหันมายิ้มพร้อมนั่งข้างๆบนม้านั่งในสวน นิษฐา ฉันดีใจนะที่ได้เห็นเธอยิ้มอีกครั้ง หลังจากวันที่เธอเคยร้องไห้ ฉันกลัวมากว่าจะไม่ได้เห็นรอยยิ้มนี้อีก นิษฐามองหน้าเพื่อนด้วยความอบอุ่นและซึ้งใจ ก่อนจะวางมือลงบนมือของลดาเบาๆ ขอบคุณนะลดาที่อยู่ข้างๆฉันมาตลอด ลดาจ้องมองนิษฐาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน หัวใจเธอเต้นแรงไม่แพ้กัน เกมทำคะแนนของทั้งแพทและลดาเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดกลับเป็นหัวใจของนิษฐา ที่เริ่มลังเลและสับสน คนหนึ่งอ่อนโยนดูแลใส่ใจไม่ขาดตก อีกคนมั่นใจแต่แสนอ่อนโยนยามอยู่ใกล้ ทั้งสองต่างมีพื้นที่ในใจเธอจนแน่นขนาด นิษฐาพึมพำกับตัวเองเบาๆยามมองดอกไม้กับไอศกรีมที่วางอยู่ข้างๆกัน หัวใจของฉันควรเลือกใครกันแน่ ตอนที่ 3 ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ บรรยากาศเช้าวันใหม่ดูเงียบผิดปกติ นิษฐานั่งเหม่อมองแก้วกาแฟในมือ เสียงช้อนกระทบแก้วเบาๆ ขณะที่เธอนั่งอยู่คนเดียวในร้านประจำ ก่อนแพทจะเดินเข้ามาพร้อมถุงขนมในมือ รอนานไหม แพทเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้ม ไม่นานหรอก นิษฐายิ้มบางๆ แพทวางขนมลงบนโต๊ะก่อนจะนั่งลงตรงข้ามกับเพื่อนสาว วันนี้ทำไมดูเหม่อจังมีอะไรในใจเหรอ นิษฐาลังเลเล็กน้อยก่อนจะถอนหายใจ ช่วงนี้ฉันคิดอะไรเยอะนะแพท ฉันสับสนเรื่องอะไรเหรอ น้ำเสียงของแพทอ่อนโยนลง เธอรับรู้ได้ว่าประเด็นที่นิษฐากำลังพูดถึง มันอาจเกี่ยวข้องกับตัวเธอเองและลดาด้วย นิษฐากัดริมฝีปากเล็กน้อย ก่อนจะพูดต่อ เรื่องความรู้สึกกับคนใกล้ตัว แพทหัวใจเต้นแรงขึ้นทันที เธออยากจะถามให้ชัดแต่ก็กลัวคำตอบ นิษฐา แพทเอื้อมมือไปจับมือเพื่อนอย่างแผ่วเบา ถ้ามันทำให้เธอลำบากใจเราไม่ต้องพูดวันนี้ก็ได้ นิษฐามองมาที่มือของแพท ใจเธออุ่นวาบแต่สายตาก็ยังสับสน บางทีฉันแค่กลัวว่าถ้าฉันเลือกผิด เราอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันแบบนี้อีก คำพูดนั้นเหมือนลูกศรปักกลางอกของแพท ความรู้สึกบางอย่างตีขึ้นในอก เพื่อน แพทยิ้มบางกลบเกลื่อนความเจ็บปวดภายใน ไม่ว่าเธอจะเลือกยังไงฉันกับลดาก็ยังอยู่ตรงนี้ แต่ขณะที่พูดหัวใจแพทเหมือนจะแตกสลาย ค่ำนั้นเองลดาก็มาหานิษฐาที่คอนโด พร้อมขนขนมที่นิษฐาชอบมาด้วยถุงใหญ่ นี่เลย ขนมปลอบใจเวลาคิดอะไรไม่ออกลดายิ้มสดใสเหมือนทุกครั้งแต่ภายในใจเธอกลับเริ่มทนไม่ไหว หลังจากนั่งกินขนมดูหนังและหัวเราะกันพักใหญ่ ความเงียบก็เข้ามาแทนที่ นิษฐา เสียงของลดาเริ่มจริงจังขึ้นต่างจากทุกที หืม นิษฐาหันมามองด้วยสายตาสงสัย ลดาหยุดนิ่งอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจพูดสิ่งที่เก็บไว้ในใจมาตลอด ฉันขอพูดอะไรตรงๆได้ไหม นิษฐากระพริบตาปริบๆ พูดมาสิ ลดาก้มหน้าลงสูดหายใจเข้าลึกก่อนเงยหน้าขึ้นสบตานิษฐาอย่างจริงจัง ฉันชอบเธอ มากกว่าเพื่อน เงียบ โลกของนิษฐาเหมือนหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ลดารีบพูดต่อก่อนที่นิษฐาจะพูดอะไรออกมา ไม่ต้องรีบตอบนะ ฉันแค่อยากบอกความรู้สึกออกไป กลัวว่าถ้าไม่พูดตอนนี้ ฉันจะไม่มีโอกาสได้พูดอีก นิษฐามองเพื่อนสาวตรงหน้า รู้สึกถึงความจริงใจที่อีกฝ่ายส่งมาให้ ใจเธอเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมานอกอก ลดา เสียงของเธอเบาแผ่ว ขอบคุณนะที่บอกฉันตรงๆ แต่เธอยังตอบไม่ได้ลดาพยักหน้า ยิ้มบางๆแม้ในใจจะปวดร้าวอยู่ลึกๆ แต่ก็รู้ดีว่าแค่ได้พูดออกมาก็ดีที่สุดแล้ว หลังจากวันนั้น บรรยากาศระหว่างนิษฐากับลดาก็ดูประดักประเดิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นิษฐารู้สึกผิดที่ทำให้เพื่อนต้องอึดอัด แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะตอบอะไร ส่วนแพทเองก็เริ่มรับรู้ถึงการสารภาพของลดาเข้าโดยบังเอิญจากการคุยในกลุ่มแชทที่ลดาส่งผิดไป ขอโทษนะนิษฐา ฉันแค่ต้องพูดมันออกไป ไม่งั้นฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆ แพทที่เห็นข้อความนั้นในกลุ่มแชทถึงกับชะงัก หัวใจเหมือนถูกบีบอย่างแรง เธอรู้ดีว่าความรู้สึกของตัวเองก็ไม่ต่างจากลดาเลยสักนิด แต่กลับปล่อยเวลาให้ผ่านไปเพราะกลัวจะเสียมิตรภาพนี้ไป แต่วันนี้เธอรู้แล้วว่าถ้ายังเงียบอยู่ต่อไป เธออาจจะเสียโอกาสไปตลอดกาล วันรุ่งขึ้น แพทนัดนิษฐาออกมาพบกันสองคน ถึงเวลาของฉันแล้ว พวกเธอเดินเล่นกันในสวนสาธารณะยามเย็น เสียงลมพัดใบไม้พลิ้วไหวไปมา บรรยากาศสงบจนน่าประหลาด นิษฐา เสียงของแพทอ่อนโยนแต่จริงจัง มีอะไรเหรอแพท แพทหยุดเดิน หันไปสบตาเพื่อนตรงๆ หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา ฉันเองก็ชอบเธอเหมือนกัน นิษฐาเบิกตากว้างราวกับรู้แต่ไม่เคยเตรียมใจไว้ แพทพูดต่อ น้ำเสียงสั่นเล็กน้อย ฉันพยายามปิดบังมันมาตลอด เพราะกลัวว่าถ้าพูดออกไป มันจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของพวกเรา แต่วันนี้ ฉันไม่อยากเก็บมันไว้อีกแล้ว นิษฐากัดริมฝีปากแน่น ใจเธอกำลังสั่นระรัวหนักยิ่งกว่าครั้งไหนๆ แพทยื่นมือออกมาจับมือนิษฐาเบาๆ ไม่ว่าเธอจะรู้สึกยังไง ฉันก็แค่อยากให้เธอรู้ไว้ ว่าทุกอย่างที่ฉันทำมาตลอด มันไม่ใช่แค่เพื่อนทำให้กันเท่านั้น นิษฐาเริ่มมีน้ำใสๆคลอที่ขอบตา เธอไม่เคยคิดว่าจะต้องมาเผชิญหน้ากับความรู้สึกหนักหนาแบบนี้ในเวลาไล่เลี่ยกันจากเพื่อนทั้งสองคนที่รักที่สุด หลังจากนั้นอีกหลายวัน นิษฐาก็แทบจะเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง หัวใจของเธอปั่นป่วนหนักจนแทบไม่มีสมาธิทำอะไร ทั้งลดา ทั้งแพทต่างก็เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเธอ เลือกคนใดคนหนึ่ง ก็เหมือนทำร้ายอีกคน เธอร้องไห้ออกมาเงียบๆคนเดียวเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ทำไมมันถึงยากขนาดนี้นะ ในที่สุด เธอก็ตัดสินใจนัดทั้งแพทและลดามาคุยกันตรงๆที่ร้านคาเฟ่ประจำของพวกเธอ ทั้งสองคนมาพร้อมรอยยิ้ม แม้ในใจต่างก็เต้นแรงราวกับอยู่ในสนามประลอง นิษฐามองทั้งสองคนด้วยสายตาจริงจัง ขอบคุณนะ ที่กล้าบอกความรู้สึกกับฉันตรงๆ ทั้งแพทและลดาต่างยิ้มบางๆ รอฟังคำพูดถัดไปอย่างใจจดใจจ่อ นิษฐาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ความรู้สึกของฉันมันยังสับสนอยู่ ฉันกลัวว่าถ้าฉันเลือกใครไปตอนนี้ แล้ววันหนึ่งฉันรู้ตัวว่าฉันเลือกผิด พวกเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีก แพทจับมือนิษฐาไว้แน่น ฉันไม่อยากให้เธอฝืนใจตัวเองเลยนะนิษฐา ลดาพูดเสริมด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่จริงจังเช่นกัน ใช่ เราแค่อยากเห็นเธอมีความสุข ไม่ว่าจะอยู่กับใครก็ตาม แม้จะไม่ใช่ฉันก็ตาม คำพูดของทั้งสองคนยิ่งทำให้น้ำตาของนิษฐาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ฉันขอเวลาได้ไหม เสียงของนิษฐาสั่นเครือ แพทกับลดาต่างพยักหน้าเข้าใจ แม้หัวใจพวกเธอจะปวดร้าว แต่ก็รู้ว่ามันคือสิ่งดีที่สุดในตอนนี้ ทั้งสองคนยอมถอยคนละก้าว เพื่อรอให้คนที่ตนรักตัดสินใจด้วยหัวใจของตัวเองอย่างแท้จริง ตอนที่ 4 หัวใจของฉัน เวลาผ่านไปกว่าเดือนเต็มหลังจากวันนั้น นิษฐายังคงวนเวียนอยู่ในวังวนของความรู้สึกที่สับสน แต่ละวันเธอพยายามใช้ชีวิตให้ปกติที่สุด เรียน ทำงาน และพบเพื่อนๆ แต่ภายในใจลึกๆกลับยังคงวุ่นวาย ทุกเช้าที่เธอตื่นขึ้นมา ยังมีข้อความ อรุณสวัสดิ์ จากแพท ทุกค่ำคืนก่อนนอน ยังมีมีมตลกจากลดาส่งมาให้ยิ้มก่อนหลับ ทั้งสองคนยังคงอยู่ข้างเธอเหมือนเดิม ไม่กดดัน ไม่เร่งเร้า รอ และให้เวลาเธอเต็มที่ แต่ยิ่งเวลาผ่านไป นิษฐากลับยิ่งรู้สึกผิดมากขึ้น เพราะเธอรู้แล้วว่าตัวเองรักใคร แค่เพียงเธอยังไม่กล้าเอ่ยคำตอบออกมา เย็นวันศุกร์หนึ่งในปลายฤดูฝน นิษฐาตัดสินใจชวนทั้งแพทและลดาออกมาเจอกันอีกครั้งที่คาเฟ่ริมสวนสาธารณะ สถานที่ที่พวกเธอมักมานั่งคุยเล่นกันบ่อยๆตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย ครั้งนี้เธอเป็นฝ่ายโทรนัดเอง แพทกับลดาต่างมาพร้อมสีหน้ายิ้มแย้ม แต่ในแววตาทั้งสองคนมีความตื่นเต้นแฝงอยู่ลึกๆ เพราะต่างก็สัมผัสได้ว่าคืนนี้อาจถึงเวลาของคำตอบเสียที เมื่อทั้งสามนั่งลงเรียบร้อย นิษฐาก็มองหน้าทั้งสองคนด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจ ก่อนอื่น ฉันอยากขอบคุณเธอทั้งคู่มากเลยนะ นิษฐาเริ่มพูด น้ำเสียงเธอสั่นนิดๆ ตลอดเวลาที่ผ่านมา พวกเธอทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองโชคดีแค่ไหนที่มีเพื่อนที่รักและหวังดีกับฉันขนาดนี้ แพทกับลดาต่างยิ้มรับคำพูดนั้น แม้ในใจจะเริ่มเต้นถี่ขึ้นทุกขณะ นิษฐาสูดหายใจเข้าลึก ก่อนจะพูดต่ออย่างจริงจัง และวันนี้ ฉันมีคำตอบแล้ว บรรยากาศในร้านเงียบลงจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของทั้งสามคน นิษฐาหันไปสบตาลดาก่อนเป็นคนแรก ดวงตาสองคู่นั้นต่างสะท้อนความรู้สึกมากมายที่ไม่เคยพูดออกมา ลดา เธอเป็นคนที่ทำให้ฉันยิ้มได้ในทุกๆวันเสมอมา เป็นเพื่อนที่เข้าใจฉันที่สุด ใจดีที่สุด เสียงของนิษฐาสั่นขึ้นเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อ แต่ในความลึกของหัวใจฉัน ความรู้สึกของฉันที่มีให้เธอ ยังเป็นเพื่อนที่สำคัญที่สุดของฉันอยู่ดีลดาชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะก้มหน้าลง ริมฝีปากเม้มแน่น แต่ก็พยายามกลั้นน้ำตาไว้ ฉันเข้าใจลดาพยายามยิ้มทั้งน้ำตา ขอบคุณนะที่พูดตรงๆ นิษฐารีบเอื้อมมือไปจับมือของลดาไว้แน่น น้ำตาเธอเริ่มเอ่อขึ้นเช่นกัน ขอโทษนะลดา ขอโทษจริงๆ ลดาส่ายหน้าเบาๆ ก่อนจะบีบมือนิษฐากลับ ไม่ต้องขอโทษเลยนิษฐา ฉันดีใจที่ยังได้เป็นเพื่อนกับเธอ คำพูดนั้นทำให้น้ำตาของนิษฐาไหลออกมาในที่สุด เพราะมันเต็มไปด้วยความรัก แม้จะเป็นรักที่ไม่สมหวังก็ตาม จากนั้นนิษฐาจึงหันไปสบตาแพท หัวใจของแพทสั่นสะท้าน ราวกับโลกหยุดหมุน นิษฐายิ้มทั้งน้ำตา ก่อนจะพูดเบาๆ ส่วนเธอ แพท เสียงเธอสั่นสะเทือนด้วยความรู้สึกมากมายที่กลั้นไว้มานาน คนที่ทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่อยู่ใกล้ คนที่กล้าเปิดใจให้ฉัน คนที่คอยอยู่ข้างฉันอย่างมั่นคงเสมอ เธอหยุดเล็กน้อย สูดลมหายใจเข้าอีกครั้ง ฉันรักเธอ แพท เสียงนั้นเบา แต่กลับชัดเจนที่สุดในชีวิตแพท แพทเบิกตากว้าง ราวกับไม่เชื่อสิ่งที่ตัวเองได้ยิน น้ำตาของเธอเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว นิษฐา นิษฐาพูดย้ำชัดเจนอีกครั้งทั้งน้ำตา ฉันรักเธอจริงๆ แพท แพทลุกขึ้นทันที ก่อนจะเดินอ้อมโต๊ะเข้ามากอดนิษฐาแน่น ดวงตาของทั้งสองคนเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความสุข ขอบคุณ ขอบคุณนะนิษฐา ฉันก็รักเธอ รักมาตลอด ทั้งสองคนกอดกันแน่นกลางร้านท่ามกลางสายตาของลดาที่นั่งยิ้มทั้งน้ำตาอยู่ตรงข้าม มันเป็นน้ำตาแห่งการยอมรับและปล่อยวาง เพราะเธอรักทั้งสองคนมากพอ ที่จะดีใจกับความสุขของเพื่อน หลายสัปดาห์ผ่านไป ทุกอย่างในกลุ่มเพื่อนทั้งสามคนกลับมาสงบอีกครั้ง แม้จะมีความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แต่ความสัมพันธ์ของพวกเธอยังคงแนบแน่นและเต็มไปด้วยความเข้าใจ รักแท้ไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการเห็นคนที่เรารักมีความสุข แม้จะไม่ใช่กับเรา ค่ำวันหนึ่ง แพทชวนทั้งนิษฐาและลดาออกไปนั่งชิลที่สวนริมแม่น้ำอีกครั้ง ทั้งสามคนนั่งเรียงกัน ชมพระจันทร์เต็มดวงที่ลอยเด่นบนท้องฟ้า นิษฐายื่นไอศกรีมไปให้ลดา ไอศกรีมมะม่วงของโปรดเธอ ลดายิ้มรับ รู้งี้มีเธอเป็นเพื่อนก็พอแล้วล่ะ แพทหัวเราะเบาๆ ยังไงก็ต้องมีฉันด้วยนะ นิษฐาหัวเราะตาม แน่นอนสิ พวกเธอคือคนสำคัญของฉันทั้งคู่ แล้วทั้งสามก็ยิ้มให้กันอย่างอบอุ่น ภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องสว่าง ความรักมีหลายรูปแบบ ความสุขก็เช่นกัน ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวระหว่างแพท นิษฐาและลดานะคะ ติดตามเรื่องราวสนุกๆอัปเดตใหม่ๆเรื่อยๆได้ที่ YouTube ช่อง IloveStoryTelling ได้เลยนะคะ